โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดนะครับผมในส่วนของการถอนเงินฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับถอนเงินได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทดลองถอนเงินดูนะครับถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับที่ได้ลงรีวิวการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเงินที่เราถอนเข้า Truemoney Wallet เนี่ยมันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัปเดตกันนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับผม Hisee นะครับก็เป็นแอปใหม่นะครับที่ผมได้ลงรีวิวการใช้งานไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับส่วนของวิธีการสมัครและก็วิธีการถอนเงินนะครับที่ได้ลงรีวิวไปเนาะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตยอดเงินที่ทำการถอนไปนะครับว่ามันจ่ายหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับผมสามารถไปค้นหาที่ Play Store ได้นะครับเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้เนาะส่วนลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปดูนะครับเข้าไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างเช่นกันนะครับก็สามารถเข้าไปกันได้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครในส่วนของแอปนี้นะครับเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูประวัติการถอนเงินกันก่อนเลยนะครับให้เรานะครับผมกดมาที่ของฉันนะครับแล้วก็กดไปตรงคะแนนของเรานะครับผมด้านบนซ้ายมือตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคะแนนนะครับด้านบนแล้วก็จำนวนเพชรนะครับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับผมสิบ บาทนะครับตามรูปด้านขวามือเลยนะครับสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับผมก็ให้เรากดมาตรงนี้นะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการแลกเปลี่ยนจากแอปนี้ไปนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือนเจ็ดนะสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับเวลาก็ประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีสถานะการถอนเงินเนี่ยขึ้นคำว่าสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Truemoney Wallet นะครับว่ามันใช้ระยะเวลากี่วันแล้วก็กี่นาทีนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับที่เข้ามาเนาะตรงนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมที่ทำการถอนเงินไปนะครับเพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับเงินเข้าเลยนะครับถอนไปตอนนะครับผมเดี๋ยวขอดูอีกรอบนะครับถอนไปตอน สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีเนาะเงินที่เข้ามานะครับก็ สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับผมเพียงแค่ สาม ชั่วโมงเกือบ สี่ ชั่วโมงนะครับผมเงินเข้า Truemoney Wallet เลยนะครับจำนวนขั้นต่ำในการถอนเงิน สิบ บาทนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนนอกในส่วนของแอปนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการใช้งานกันนะครับว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะทำการถอนเงิน Truemoney Wallet ได้นะครับย้อนกลับมานะครับผมย้อนกลับมานะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วนะครับผมยังไม่ได้รับคะแนนเริ่มต้นเนาะให้เรามากดที่คำว่าโบนัสนะครับผมเมนูตรงกลางเลยจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้จะมีคำว่า กรอก ไอ ดี นะครับกรอก ไอ ดี เชิญเนาะรับไปที่ ห้าพัน คะแนนนะครับกดไปนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ดูนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยผมจะขึ้น ไอ ดี ไว้ให้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับใส่ ไอ ดี คำเชิญกันด้วยนะครับจะได้รับคะแนนเริ่มต้นที่ ห้าพัน คะแนนนะครับผมก็สามารถกดรับตรงนี้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับใส่ ไอ ดี ของใครก็ได้นะครับในส่วนของ ไอ ดี ตรงนี้เนาะพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้รับคะแนนมาเพิ่มในส่วนของการทำเงินนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเรามาดูเมนูหน้าหลักนะครับในส่วนของแอปนี้ทำเงินอย่างไรนะครับวิธีการใช้งานของแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวดูข่าวนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการทำภารกิจนะครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนเพิ่มนะครับสำหรับตัวข่าวนะครับผมก็ดูที่หน้าหลักได้เลยนะครับในส่วนของหน้าหลักเนี่ยก็จะมีข่าวให้เราเข้าไปอ่านนะครับผมถ้ามันมีขึ้นมาให้เรากดรับนะครับที่เป็นเหรียญทองตรงนี้เนาะเราสามารถกดรับได้เลยนะครับผมกดรับได้เลยเนาะนี่ครับพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการรับคะแนนนะครับถ้าเราอยากรับแบบคูณสองเนี่ยเราก็สามารถกดรับคูณสองได้เลยเนาะตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้เราก็กดรับได้เลยนะกดทั้งหมดสี่เหรียญได้เลยนะครับผมกดรับได้เลยนะครับทั้งหมดสี่เหรียญตรงนี้นะนี่ครับกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปพอเรากดแล้วเนี่ยเราก็กดคูณสองก็ได้หรือว่าจะกากบาทปิดไปก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือผมจะไม่รับคูณสองนะเพราะว่ามันจะให้เราดูโฆษณานะครับต่อไปนะครับผมก็เราสามารถเลือกหัวข้อข่าวได้นะครับว่าเราเนี่ยจะดูข่าวเกี่ยวกับอะไรนะครับมีข่าวค่อนข้างเยอะนะผมเลือกเป็นหัวข้อกีฬานะครับผมเป็นข่าวกีฬาแล้วกันนะครับผมเป็นข่าวแรกแล้วกันเนาะเป็นข่าวของเลวานดอฟสกี้นะครับผมบาเยิร์นนะครับโกงค่าตัวเลวานนะครับขอเพิ่มเป็นหกสิบล้านยูโรนะครับผมนี่ครับเราก็สามารถมาดูข่าวได้เนาะวิธีการนะครับดูด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองอยู่นะครับให้เราทำการเลื่อนแบบนี้นะครับเลื่อนเหมือนกับการดูข่าวอ่านข่าวนะครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆให้ขีดสีส้มเนี่ยมันวิ่งให้เต็มหลอดนะครับพอมันเต็มหลอดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนเห็นไหมแปดสิบสามคะแนนนะครับเราก็เลื่อนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บสะสมไปได้เรื่อยๆเลยเราจะดูข่าวเดิมก็ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่คือการดูข่าวนะครับต่อไปเมนูที่สองนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของอ่าคะแนนด้านบนซ้ายมือเนี่ยเป็นคะแนนของเราที่เราจะใช้ในการถอนเงินหรือว่าแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการรับคะแนนจากการดูวิดีโอนะครับผมเราก็สามารถกดฟาดานนะครับผมตรงนี้เพื่อที่จะทำการดูวิดีโอได้นะครับเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มจากการดูวิดีโอนั่นเองนะครับผมนี่ครับเราก็รอเวลาให้โฆษณานี้จบก่อนแล้วเราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้รับคะแนนมาเพิ่มนะครับอยู่ที่จำนวนสองร้อยคะแนนเนาะก็เรากดรับคูณสองก็ได้นะหรือว่ากากบาทปิดไปได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยรอเวลาตรงนี้นะครับผมอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับถึงจะทำการกดต่อได้นั่นเองนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้แบบต่อเนื่องนะครับก็คือการเช็คอินนั่นเองนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานแอปเนาะถ้าเราเช็คอินเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับแนะนำนะครับให้เรานะครับทำการเช็คอินแบบต่อเนื่องทุกวันนะครับผมรับคะแนนทั้งหมด ห้าหมื่น สองพันสองร้อยสิบสอง คะแนนเลยนะครับถ้าเราเช็คอินแบบทุกวันเนาะกดเช็คอินได้เลยนะครับเรากดเช็คอินแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนมาแบบนี้เลยนะครับอ่าถ้าใครนะครับเช็คอินแบบไม่ต่อเนื่องนะครับมันก็จะเริ่มวันที่หนึ่งใหม่นะครับผมในส่วนของการเช็คอินเนี่ยมันก็จะมีเพชรนะครับที่เราจะต้องเก็บสะสมเพื่อที่จะไว้เป็นค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนั่นเองนะครับผมในส่วนของการเช็คอินเนาะต่อไปก็เป็นการขูดบัตรนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งนะกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีรูปปลานิโมนะครับที่เราจะต้องหาให้เจอนะหรือว่าปลาการ์ตูนนะครับถ้าเราเจอหกอันเราจะได้รับคะแนนเหรียญทองเนี่ย สองพัน คะแนนเลยนะครับวิธีการเล่นก็ให้เราถูแบบนี้นะนี่ครับแบบนี้เลยพอมันขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็กดกากบาทปิดไปนะครับนี่ครับก็ให้เราทำแบบนี้นะครับผมในส่วนของการเล่นนะเล่นไม่ยากนะครับผมต่อไปก็เป็นการทำภารกิจดูวิดีโอนะครับผมรับจากการดูข่าวนะครับผมสิบครั้งนะครับผมแล้วก็สุ่มรางวัลสิบครั้งนะครับเราก็ไปสุ่มรางวัลได้นะจากนั้นก็มีในส่วนของภารกิจนะครับการเชิญเพื่อนนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรห้าสิบเพชรด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับในการเชิญเพื่อนเนาะว่าเราเนี่ยอยากได้เงินเร็วขึ้นไหมอยากได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับเราจะต้องสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองก็ให้เรากดเชิญตอนนี้นะครับพอเรากดมาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดคัดลอกตรงนี้นะครับนำไปแชร์ผ่านช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยนะกฎของการเชิญเพื่อนนะครับมีทั้งหมดสามข้อตรงนี้นะมาอ่านตรงนี้ได้นะครับทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนนเต็มนะครับทั้งหมด สามหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับผมต่อไปนะครับผมก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นนะครับในส่วนของภารกิจนะครับกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับเราสามารถไปกรอก ไอ ดี คำเชิญของใครก็ได้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ดูที่ด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมขึ้น ไอ ดี ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นของฉันเนาะในส่วนของการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยจะถอนเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับสำหรับการถอนเงินสิบบาทนะครับน่าจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนาะสำหรับการถอนเงินของมือใหม่เนาะเริ่มการถอนครั้งถัดไปเนี่ยจะเป็นสามสิบบาทนะครับคุณจะต้องมี สามแสน คะแนนนะครับอยู่ที่สี่ร้อยเพชรด้วยนะครับผมถึงเราจะทำการถอนได้นะครับถอนเงินสูงสุดนะครับผมอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมใช้เพชรอยู่ที่ สองพัน เพชรนะครับตอนนี้นะครับผมมีจำนวนเพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับซึ่งไม่สามารถถอนเงินห้าร้อยบาทได้นะถ้าผมจะถอนเนี่ยผมก็จะถอนเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปนะครับสองร้อยห้าสิบแล้วกันเนาะกดถอนได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะครับกรอกเบอร์ True Money Wallet ลงไปทั้งหมดสิบตัวแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ผมก็ถอนเพิ่มไปนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะน่าจะประมาณสี่ชั่วโมงเงินน่าจะเข้านะครับถ้าผมได้รับเงินแล้วเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทดลองเล่นดูนะครับก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูได้นะครับผมในส่วนของแอปนี้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ